ถ้าอู้ถึงองค์ประกอบของดนตรีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่แยกให้ดนตรีนั้นมีจังหวะสนุกสนานเร้าใจ คือเครื่องดนตรีประเภทเคาะครับ แน่นอนครับวันนี้เราจะมาอู้ถึงกลองล้านนา เครื่องดนตรีที่มีความสำคัญและผูกพันกับประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของล้านนาและพระพุทธศาสนาครับ และความพิเศษของกลองล้านนาของเรานั้นก็คือเรามีกลองอยู่หลายชนิดครับคุณผู้ชมครับ และสามารถเล่นได้โดยที่บ่ต้องมีเครื่องดนตรีประเภทอื่นเลยครับเพราะเครื่องดนตรีแต่ละชนิดจะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มีระดับเสียงที่ต่างกันยะคือเวลาเล่นรวมกันแล้ว มีจังหวะที่ไพเราะสนุกสนานครับ แสดงถึงอัตลักษณ์ของกลองแต่ละชนิดป้อครูอานนท์เป็นครูภูมิปัญญา และผู้จัดตั้งศูนย์การเฮียนฮูสลีปิงใจแก้วกว้าง ที่บ่ได้สอนแค่การตีกลองครับ แต่ยังสอนให้ฮูจักคุณค่าของกลองล้านนา และวิถีของชาวล้านนาครับ
การก่อตั้งศูนย์เรียนรู้เนี่ยก็เพื่อที่จะสืบสานศิลปะและก็ภูมิปัญญาพื้นบ้านของล้านนาเฮาก่อนหน้าที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเฮาใช้กังควงวัดเป็นที่ถ่ายทอด โดยรวบรวมละอ่อนในชุมชนเนี่ยมาฝึกหัดเรียนรู้กองล้านนาเนี่ยจะมีนัยยะมีประวัติมีรากความเป็นมา เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการในการถ่ายทอด ซึ่งกองล้านนาเนี่ยจะบอกเล่าแล้วก็ถ่ายทอดให้เห็นคุณค่าแล้วเกิดแรงศรัทธา
จากในอดีตที่เสียงกลองจะดังขึ้นทั่วเมืองล้านนาจากวัดต่างๆ มาถึงปัจจุบันวิถีชีวิตของสังคมเปลี่ยนไป เสียงกลองที่เคยดังก็เริ่มซบเซาลง ถ้าหากโอถึงกลองล้านนาชื่อแรกๆเลยที่นึกถึงนั้นก็คือกลองสะบัดใจแม่นก่อครับ ซึ่งเป็นกลองศึกที่สร้างความฮึกเหิมให้กับนักรบและเอกลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมล้านนา แต่กลองบางชนิดก็บ่ค่อยมีคนรู้จักกันนักก็ใดครับ อย่างเช่นกลองตึงโนงหรือกลองแอล ซึ่งยังอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงว่าจะถูกหลงลืมครับ
บางวัดมีแต่กองที่ตั้งไว้ที่บ่ได้เอามาใช้ในพิธีกรรม ในช่วงหลังเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีมาแทนที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยจะมีการเชื่อมโยงกัน วัดบ้านโรงเรียน เครือข่าย หน่วยงาน องค์กรก็จะเชื่อมโยงทุกอย่างเนาะทางเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของประเพณีเป็นพลังหนึ่งที่อยู่ในสังคม
การเฮียนฮู้ศิลปะวัฒนธรรมบ่ว่าแขนงใดบ่ควรเฮียนฮู้เพียงเพื่อใจให้เป็นเล่นให้ได้แต่หากขาดความเข้าใจในเรื่องราวความเป็นมาที่เป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมก็บ่สามารถต่อยอดให้เกิดคุณค่าได้อย่างยืนยาวครับ เหมือนป้อครูอานนท์จะบ่สอนเพียงแค่วิธีการตีกลอง แต่จะสอนให้เข้าใจถึงเรื่องราวแก่นแท้และคุณค่าของกลองล้านนาครับ